สวัสดีครับสำหรับในบทนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จัก PowerPoint ฉบับเบื้องต้นกันนะครับเชื่อว่าผู้ใช้มือใหม่หรือว่าผู้ที่เคยใช้ในเวอร์ชั่นก่อนๆก็ยังไม่คุ้นชินกับหน้าตาของ PowerPoint ที่เปลี่ยนโฉมไปนะครับวันนี้เราจะมาเริ่มต้นโดยการเข้าไปที่โปรแกรม PowerPoint กันครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับลำดับแรกนะครับเราก็จะสร้าง Presentation กันนะครับถ้าคุณสนใจที่จะสร้างแบบว่างๆนะครับก็สามารถทำได้โดยคลิกเข้าไปที่ Blank Presentation นะครับ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าขี้เกียจหรืออาจจะต้องการความรวดเร็วในการสร้างรูปแบบสไลด์ขึ้นมานะครับเทมเพลตของ PowerPoint ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่จะทำให้งานนำเสนอของคุณไม่ยุ่งยากจนเกินไปครับเพียงแค่ search รูปแบบที่ต้องการนะครับเทมเพลตของ PowerPoint ก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วล่ะครับ
ในตัวอย่างนี้ลอง search คำว่า medical นะครับ หรือว่าจะลองเปลี่ยนเป็น education แบบนี้ ก็จะปรากฏเทมเพลตเยอะแยะมากมายเลย หรือว่าจะลองเปลี่ยนเป็นคำอื่นๆ เทมเพลตของ PowerPoint ก็จะปรากฏทันทีที่เราพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ
หรือง่ายกว่านั้นครับไม่จำเป็นต้องเลือกเทมเพลตเลยฮะปัจจุบัน PowerPoint นะครับได้นำระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยสร้างความสะดวกในการทำงานเพียงคุณสร้างสไลด์มาแบบหน้าเปล่าหรือว่า blank presentation เพียงพิมพ์หัวข้อที่คุณต้องการแบบนี้
เมื่อสร้างสไลด์หน้าเปล่ามาแล้วนะครับ สังเกตว่าด้านขวาจะปรากฏแถบบางอย่างขึ้นมานะครับ ลองพิมพ์หัวข้องานนำเสนอที่คุณสนใจเข้าไปอย่างเช่น medical แบบนี้นะครับ สไลด์ของคุณก็จะปรากฏรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์แบบนี้เลยแหละครับ
โอ้โหง่ายขนาดนี้ต้องแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับ เอ ไอ ตัวนี้ที่มีชื่อว่า Design Ideas ครับ Design Ideas เป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งของ PowerPoint Designer ที่จะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างสไลด์ที่ดูเป็นมืออาชีพภายในไม่กี่วินาทีโดยอัตโนมัตินะครับเพียงแค่คุณมีหัวข้อข้อความแล้วก็รูปภาพก็จะมาวางในหน้าสไลด์ของเราไม่ถึงวินาทีก็จะทำให้เราประหยัดเวลาในการออกแบบงานนำเสนอของเราไปได้มากเลยทีเดียวนะครับต่อมาครับพูดถึงการสร้างสไลด์แล้วในฐานะบริษัทหรือองค์กรโดยเฉพาะเราคือสถาบันทางการศึกษาอย่างเช่นคณะแพทยศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีสไลด์ไปในแนวทางเดียวกันสังเกตไหมครับว่าจะมีโลโก้ติดอยู่มุมขวาบนตลอดเลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับการสร้างสไลด์ master กันครับ อันดับแรกครับเข้าไปที่ View นะครับหลังจากนั้นคลิกไปที่ slide master ครับไม่ต้องกังวลนะครับกับมุมมองที่เปลี่ยนไปคุณสามารถกดปิดได้ตรงนี้นะครับโอเคนะครับด้านบนนะครับก็จะเห็นสไลด์ตรงนี้นะครับเราเรียกว่า slide master หรือว่าสไลด์ต้นแบบหากเราจะพิมพ์สร้างหรือว่าวางอะไรลงไปในสไลด์นี้นะครับมันก็จะไปปรากฏทุกสไลด์เลยนะครับเช่นเดียวกันครับถ้าสมมุติว่าคุณต้องการให้สัญลักษณ์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยไปปรากฏในทุกสไลด์คุณก็แค่นำรูปมาวางใน slide master ตรงนี้หลังจากนั้นก็ลองกดปิดดูครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้โลโก้ของคุณไปอยู่ทุกหน้าของงานนำเสนอแล้วล่ะครับ เมื่อเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วนะครับ ก็น่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องเซฟงาน การบันทึกงานนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะครับ ก็คือการกด Control S นะครับ หรือจะเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็กด Save นะครับ แต่ทั้งนี้ครับ ถ้าคุณได้ล็อกอิน PowerPoint กับบัญชี เค เค ยู Mail หรือว่า เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเซฟเลยนะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ ด้านบนจะปรากฏคำว่า Auto Save เพียงแค่คุณกดเปิด Auto Save ครับ เท่านี้คุณก็จะไร้กังวลสบายหายห่วงกับการลืมบันทึกงานได้เลยครับ